สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มากลับมาพบกับครูกุ้งในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดกันนะคะ การเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมต้องมีการขึ้นและการตกของดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็ดวงจันทร์เป็นอย่างไรนะคะ การหมุนของโลกและโลกหมุนรอบตัวเองแบบไหน อ่านักเรียนอยากรู้กันหรือยังคะ ถ้านักเรียนอยากรู้แล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ ไปเลย
สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีค่ะน้องๆ
เอ้าพี่ดวงจันทร์ครับ ทำไมวันนี้เราสองคนถึงมาอยู่พร้อมกันได้ล่ะครับ
พี่ดวงอาทิตย์ลืมไปแล้วเหรอคะว่าวันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้กับน้องๆ เกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นและการตกของพวกเราน่ะ
จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับน้องๆ จากที่น้องๆเรียนกันไปแล้วนะครับ ว่าโลกของเรามีการหมุนรอบตัวเอง โดยลักษณะการหมุนของโลกนั้นเป็นแบบทวนเข็มนาฬิกา ก็คือจะหมุนจากซ้ายไปขวา อย่างเช่นรูปตัวอย่างนี้นะครับ และนอกจากนี้โลกก็ยังหมุนรอบดวงอาทิตย์อีกด้วยนะครับน้องๆ ซึ่งการหมุนของโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิการอบดวงอาทิตย์เช่นนี้ทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์นั้นขึ้นจากขอบฟ้าด้านหนึ่งในตอนเช้า เราจะเรียกขอบฟ้าด้านนี้ว่าทิศตะวันออก แล้วค่อยๆเคลื่อนตัวสูงขึ้นเรื่อยๆไปยังขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง และตกลับขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง เราเรียกขอบฟ้าด้านนี้ว่าทิศตะวันตก ในทุกๆวันเราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตกเช่นนี้เสมอ ปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่าการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ครับ นอกจากนี้ดวงอาทิตย์ก็ยังสามารถบอกเวลาให้กับเราได้ด้วยนะครับน้องๆ เราสามารถสังเกตตำแหน่งของดวงอาทิตย์เพื่อใช้ในการบอกเวลาได้ดังนี้ครับ ตอนเช้าดวงอาทิตย์จะค่อยๆลอยสูงขึ้นจากขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออก หลังจากนั้นในตอนสายๆดวงอาทิตย์จะค่อยๆเคลื่อนตัวสูงขึ้น ในตอนเที่ยงดวงอาทิตย์จะอยู่ตรงกับศีรษะของน้องๆพอดีครับ ตอนบ่ายดวงอาทิตย์จะเคลื่อนตัวตามลงในทางตรงข้ามกับตอนเช้าครับ ตอนเย็นดวงอาทิตย์จะเคลื่อนตัวลับขอบฟ้าไปในทางตรงกันข้ามกับตอนเช้าหรือที่เราเรียกว่าทิศตะวันตกครับ และเมื่อถึงตอนกลางคืนดวงอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าไปท้องฟ้าก็จะมืดเราก็จะเห็นดวงจันทร์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าแทนครับ น้องๆเคยสังเกตกันหรือเปล่าครับว่าเวลาที่เราออกไปยืนกลางแดดแสงแดดที่ส่องมากระทบตัวของเราหรือวัตถุที่อยู่รอบๆจะทำให้เกิดเงานะครับซึ่งถ้าหากช่วงเวลาที่เรายืนต่างกันความยาวและทิศทางของเงาก็จะต่างกันออกไปด้วยนะครับ ความยาวของเงาที่เราเห็นจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆและจะอยู่ในทิศทางตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ครับ เอาล่ะเมื่อเรารู้จักตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในช่วงเวลาต่างๆแล้วเรามาทำกิจกรรมเพื่อดูการทอดตัวของเงาในแต่ละช่วงเวลากันดีกว่านะครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
กิจกรรมนี้มีชื่อว่าสังเกตเงาในช่วงเวลาต่างๆโดยพี่จะให้น้องๆลากดวงอาทิตย์มาวางในตำแหน่งที่ต่างกันซึ่งจะมีผลต่อช่วงเวลาในการทอดตัวของเงา ลองสังเกตกันดีๆนะครับ เงาในตอนเช้าเงาจะทอดออกไปทางทิศตะวันตกตอนเที่ยงดวงอาทิตย์จะอยู่ตรงกับศีรษะของเราพอดีลักษณะเงาก็จะสั้นลง ตอนบ่ายเงาจะทอดยาวออกไปทางทิศตะวันออก
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในเวลาต่างๆและการทอดตัวของเงากันไปแล้วเรามาทำกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีชื่อว่าทายเวลาจากเงากันนะครับ ให้น้องๆสังเกตเงาจากภาพต่อไปนี้แล้วตอบว่าเป็นช่วงเวลาใด ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ เที่ยง บ่าย เช้า
และเมื่อดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าไปแล้ว น้องๆจะเห็นว่าดวงจันทร์จะขึ้นมาแทนที่ดวงอาทิตย์บนท้องฟ้านะคะ หลายคนอาจจะสังเกตเห็นว่าดวงจันทร์นั้นเคลื่อนที่จากขอบฟ้าด้านหนึ่งไปยังขอบฟ้าอีกด้านหนึ่งเหมือนกับดวงอาทิตย์ ที่จริงแล้วเป็นเพราะดวงจันทร์เป็นบริวารของโลกและเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด มีการหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา โดยที่ในกลางวันดวงจันทร์ก็ยังอยู่บนท้องฟ้า แต่ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้เป็นเพราะว่า ในเวลากลางวันแสงสว่างจากดวงอาทิตย์มีความจ้ามากทำให้ท้องฟ้าสว่างจนมองไม่เห็นดวงจันทร์แต่ในเวลากลางคืนเราจะมองเห็นเหมือนดวงจันทร์ลอยขึ้นมาแทนที่ดวงอาทิตย์ และส่องแสงสว่าง นั่นเป็นเพราะดวงจันทร์ยังได้รับแสงจากดวงอาทิตย์และส่องกระทบมายังโลกค่ะ
ดวงอาทิตย์จะลอยขึ้นมาจากขอบฟ้าด้านทิศตะวันออกในทุกๆเช้าครับ ในเวลาบ่ายดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่ไปอยู่ทางทิศตะวันตกของวัตถุทำให้เงาของวัตถุที่เกิดขึ้นทอดตัวยาวไปทางทิศตะวันออก ถ้าหากเรามองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าของเราแสดงว่าด้านหน้าของเราเป็นทิศตะวันออก ดังนั้นด้านหลังของเราก็จะเป็นด้านที่ดวงอาทิตย์ตกนั่นคือทิศตะวันตกนั่นเองครับ โลกของเราหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาคือจากขวาไปซ้ายครับ และการที่โลกหมุนรอบตัวเองนั้นจะทำให้เกิดการขึ้นตกของดวงอาทิตย์จนเกิดเป็นกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันต่อต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ทุกตำแหน่งบนพื้นโลกนะคะ จะได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนของโลกที่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ จะเป็นเวลาที่เราเรียกว่าดวงอาทิตย์ขึ้นนั่นเองนะคะ จากนั้นตำแหน่งของพื้นโลกบริเวณนั้นๆ ถูกปกคลุมด้วยความมืด เราจะเรียกว่าดวงอาทิตย์ตกนั่นเองค่ะนักเรียนโลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบหรือ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะคะ ใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ๊ะ นักเรียนเคยสังเกตกันหรือเปล่าคะว่าพระอาทิตย์ขึ้นเวลาเท่าไหร่ และพระอาทิตย์ตกเวลาเท่าไหร่ นักเรียนลองไปสังเกตกันดูนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ กิจกรรมที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ค่ะ เรื่องเส้นทางการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นั่นเอง ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบสาม และ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียน หมั่นทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียน หมั่นทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย